มูโตยโซเยโตโยโตเนโยงิโนเตโยโชนาโร
ทำไมต้องร้องเพลงเนี้ย
แล้วเพลงเฉินหลง
อ๋อเหรอ
Thunderbolt เคยเคยทันเปล่า
ยังครับ
นั่งแดกข้าวกล่องโฟม
เดี๋ยวไปซื้อข้าวให้ก่อนแป๊บนึง
นั่งบนเลคาโลสับเกียร์
ยังไงท่า
ฉากในตำนาน
เดี๋ยวข้าวด้วยเดี๋ยวข้าว
เพื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้ แต่คนชอบทั้งโลกแต่มันเท่
อ่าอ่าใช่ใช่ที่แบบตึ๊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 บมา
แต่มันเท่แต่มันเท่แต่มันเท่แต่จริงๆไม่มีอย่างนั้นมันไม่มีใครซ้อมแบบมันเป็นมันเป็นฉาก แอคชั่นอะสปอตไลท์ของหนังไง
อ่า
เรียนเชิญเจ้าของเต็นท์ครับเรียนเชิญฮะ รายการรถอินดี้ครับรอบที่สี่แล้วครับ
ค่ะ
สารภูมิต้องเข้าแล้วงานนี้ เร็วฟ้าผ่า
ครับผม
ให้เสียงภาษาไทยโดย
พันธมิตร
อินซี
เกิดไม่ทันหนูเกิดมาก็ทำพันธมิตรแล้ว
พันพันธมิตรใหม่ไป
ตอนที่เขาตั้งอกตั้งใจเพื่อทำอะไรสักอย่างมันเท่จริง ๆ เลย
เคยดูว่าหนังอะเคยดูเปล่า
เคยดูครับ
เร็วฟ้าผ่า
เคยครับ
เป็นหนังที่ทำลายสถิติโลกนะครับในยุคนั้นในปี
อ่าฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเป็นหนังที่เฉินหลงถ่ายทำเร็วที่สุดอีกหนึ่งเรื่องของเฉินหลงจบครับเรียบร้อยวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้า
ยังครับ
ยังนะครับ ผมว่าท่านดูคันนี้แล้วท่านต้องกลับกลับไปดูหนังอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ใช่
มันจะมีฉากหนึ่งที่ไปวิ่งอยู่ในสนาม
อ่าฮะ
ถ้าผมจะไม่ผิดไม่รู้ซูซูกะหรือฟูจิสปีดเวย์
ครับ
เป็นรถซูเปอร์ไทคิวหมดเลยนะแล้วเป็นรถแข่งจริงๆของเขาด้วยนะ
อ่าฮะ
อ่า
ครับ
สปูนสปอร์ตก็มีไปดู
อ่าใช่
อ่า
ดีๆสามประตู
ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
จี ที โอ พูม่าสีเขียว
ครับ
ค่ะ
รถคันนั้นก็มาอยู่กับพี่เอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม
อ่า
คันนั้นเลยนะแต่ในหนังไม่มี อี โว จริงๆในเรื่องนะครับ
ครับผม
เพราะ อี โว มันแข่งซูเปอร์ไทคิวเขาไม่ได้
แต่เพราะเรื่องนั้นแหละผมถึงชอบประมาณนี้
โจโจยเซียโน
อารมณ์เขาสุนทรีจริงเลยนะ
คนนี้คนนี้ เมื่อกี้ฟังสุนทรีเป็นกวนตีน เมื่อกี้ อี โว สามพี่เล่าเลยครับ
อันนี้เป็น อี โว ทำนะครับก็มีการเสียภาษีนะครับสรรพสามิตแล้วก็ลงขับสี่เรียบร้อยนะครับจากกรมการขนส่งทางบกโดยรวมคันนี้ก็จะมี part เดี๋ยวกำลังจะสั่งกันชนนะครับ part แท้มานะครับแต่ฝากระโปรงเนี่ยได้หางเดี๋ยวสั่งหาง
ค่ะ
มานะครับผมตอนนี้ก็คือเอารูปลักษณ์ประมาณหนึ่งก่อน
ค่ะพี่ท็อปคะเกียร์ยังอยู่ไหมคะ
นะครับ เกียร์อยู่
ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังอยู่ไหมคะเกียร์ค่ะ
อ่ายังอยู่ครับยังอยู่ฮะดูดูก่อนว่าเขาทำอะไรกันครับ
ยังอยู่ เขาทำอะไรกันมัน้
โอ
เดี๋ยวจะลืมไรต่อ
อ่ะ
เดี๋ยวไป
อ่ะน่ะอ่ะ อ้าว
โอ้
ถึงปาจีนแล้วเนี่ย กูก็ต้องเล่น คราวนี้คอนโซลดำแล้ว
อ่ะครับ
ไม่เป็น อี โว
ใช่ครับคือภายนงภายในอะไรแอร์เออปัดหลังนะครับ อี โว หมดมาครบนะครับเบาะหลังแผงข้างเกียร์เป็น
อ่า
quick shift นะครับ
โอ้วัดบูธหายากนะวัดบูธวัดบูธจูรันนี่หายากนะ
ครับ โลบง roll bar มาครบนะครับ
มาลาย ก็
ความปลอดภัย
นี่นี่นี่
ก็ อี โว หมดแหละ
ครับ
นะครับก็เหลือเก็บงานนิดหน่อย
ใช่ครับ
การทำรถซื้อรถแบบนี้ถ้า complete car ไปเลยก็ต้องซื้อกันแพงๆหน่อยแต่ถ้าเกิดอยู่ในราคาที่พี่ท็อปกำลังจะขายเนี่ยท่านก็ต้องเอาไปเก็บไปสักนิดนึง
ครับผม
อ่ะมันถึงจะสนุกแล้วแบบนี้นะครับดูเบาะหลังกันหน่อยเบาะหลัง
ใช่ครับ
อี โว สามโดยรวมโอเคนะก็ อี โว หมดนะก็มีกันชนหน้าที่ไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
หาง
หางที่ไม่ใช่ที่เหลือแท้หมด
ใช่ครับ
อ่ากลับข้าง
ครับ
อุ้มตูดหลังอันนี้แท้หมดกระจกมองข้างแท้ไหม
ครับ ครับ ไม่แท้
บอกกันตามตรง
อ่ะอันไหนแท้บอกแท้
นี่เห็นไหม
อันไหนไม่ก็คือไม่
น่ารัก น่ารัก
ครับผม
เบรก
เบรกอันนี้เป็นของ จี ที โอ ครับ เอามาใส่
เพราะจริงๆแล้ว อี โว ต้องเป็นสี่รูหนึ่งร้อยสิบสี่
อ่ะ ใช่ครับ
อันนี้เป็นห้ารู
ครับ
พอเป็นเบรก จี ที โอ ก็เป็นในยุคนั้น
ครับ
ที่สำนักแต่งก็ชอบเอาเบรกรุ่นพี่มาใส่
ค่ะ
อ่ะ ใช่ครับ
ข้อเสียของมันคือใส่ปั๊บมันจะล้นออกมาหน่อย
ค่ะ
ครับ
เพราะฐานล้อ จี ที โอ มันใหญ่กว่า
อ่ะ แต่ล้อเป็นล้อแท้ครับ ยางใหม่สี่เส้น เครื่องจะว้าวนิดนึง
ฝากระโปรงเป็นไฟเบอร์
ครับ
ค่ะ
นะครับแผ่นกันน้ำยังมีอยู่
ครับ
นะครับเทอร์โบเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะครับเอ่อมีรางหัวฉีดสีม่วงน่าจะ
ใช่
เอช เค เอส เนาะ
ครับผม
อ่าค้ำหน้าครูสโก
ครับ
เครื่อง ซี จี หกสาม ตัวแรก
ครับ
ฝากะปิ
ครับ ได้ลูก J ก้าน J
อ่า
ครับผม
คันนี้ก็สามร้อยกว่าม้าถ้าตามของที่เห็น
อันนี้โมลอมมาแล้วก็สามารถเติม อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้
มีปัดหลังให้ท่านแล้ว
ครับ
กระจกแท้ไหมอ่ากระจกหน้าไม่แท้กระจกข้าง อี โวหมดเลย
อีโวหมด ใช่ครับ
ยกเว้นกระจกหน้าไม่ใช่ weather guard ตรงรุ่นแท้
ครับ ครับ
จริงๆมันสีดำนะครับ
อ่าฮะ
เวลาซื้อของ second hand
ครับ
พี่เอา weather guard สีชา
ครับ
มันไม่มี
มันตามอายุมันมัน
มันดำ
แต่มันช้าไปเอง
แล้วมันตากแดดจนมันชา เออแต่นี่จิ๊บหมุดครบนะครับ
ครับ ครับผม
หายากนะหายากเพื่อสี่ล้อ
ครับ
แจ้งดัดแปลง
ครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้อที่กรมการขนส่งทางบกเรียบร้อย
เรียบร้อย
จ่ายภาษีชำระสพมหรือสรรพสามิตเรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่านซื้อคันนี้จูงมือกันไปโอนที่ขนส่งได้เลย
เรียบร้อย
ค่ะ
ครับผม
ถ้าติดปัญหาแอะเดียวคืนตามทางนั้นเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านจะใช้เงื่อนไขในการจ่ายเงินหลังจากโอนผ่านก็ได้
อ่ะ ครับ
สบายใจเครื่องยนต์ ซี จี หกสาม
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
ครับผม
นะครับก็เป็นนักฆ่า ซุปเปอร์คาร์
ครับ
ค่ะ
ในยุคนั้น
ครับ
นะครับในตระกูลโฟคิงก็มีเอนี่แหละครับ
ครับ
เป็นราชาคนที่ห้า
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดโฟคิงเผลอมาก็โดนเอนี่แดกกระเด้งแน่ๆ quarter mile เดิมๆสิบสามกว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เบสมอเตอริงทดสอบมาแล้วแข่งกับ เอ็ม อาร์ ทู เดิมๆไอ้นี่ก็แดก
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ทู ครับ
ครับ
อ่า
แข่งกับซูเปอร์ไอ้นี่ก็แดกซูเปอร์ครับ
ครับ
ค่ะ
แข่งกับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ไอ้นี่ก็แดก เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับมันเป็นรถที่เกิดมาเพื่อฆ่าจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เดิมทีมันเป็นเลนเซอร์ปกติ
อ่ะ
อยู่ในตระกูลมิตซูบิชิ
ครับ
นี่แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยถ้าขายได้
ครับ
เทปที่เจ็บคอที่หาย แลนเซอร์ต้องการเข้าแข่งขันแรลลี่ World Rally โลก
ครับ
ดับเบิลยู อาร์ ซี เป็นทางการ เลยเอาแลนเซอร์ที่มีอยู่มาทำเพราะตอนนั้นใช้กาแลนอยู่
อ่า
แล้วกาแลนตัวสุดท้ายเป็น วี อาร์ โฟร์แข่งกับซูบารุเลกาซี่
ครับ ครับ
ซูบารุออกซูบารุออกอิมเปซ่าก่อนตัวเองยังเอากาแลนไปวิ่งกับเขาอยู่
ครับ อ่าฮะ
เข้าทางโค้ง เหมือนกระต่ายกระเต่า
ครับ ครับ
ซูบารุนี่ไปสาดโค้งฟ้าบ
แฟต
แต่ วี อาร์ โฟร์ ยังขย่งขย่งเข้าโค้งอยู่เลย
<laughs> โอเค
ประธานมิตซูบอกไม่ได้แล้วต้องหยิบแลนเซอร์ขึ้นมางัด ออกมาตอนแรกยังไม่ใช่ อี โว หนึ่ง
ครับ
เป็นชื่อแลนเซอร์เฉยๆแลนเซอร์จี
อ่า
เอส อาร์ เฉย
ครับ
หลังจากนั้นมาปั๊บเปลี่ยนเป็น Evolution หนึ่งเข้าการผลิต
ครับ
สองพันห้าร้อย คัน
ครับ
ถึงจะเป็นรถที่สามารถทำงานแข่งขันได้ มันก็เลยผลิตมา
ครับ
สองพันห้าร้อย คัน
ครับผม
ก็เลยมาทำการแข่งขัน
อ่า
ก็เป็น King of World Rally โลก World Rally Championship
ครับ
ที่สร้างชื่อเสียงที่สุดก็คือทอมมี่ มาคิเนน
โอ้เขาแน่นจริงๆนะเขาแน่นจนเหนื่อยอ่ะ
ตีคู่ไปตีคู่กันมา Evo ก็เปลี่ยน ซูบารุไม่เคยเปลี่ยน
จากหนึ่งกูเปลี่ยนเป็นสองนี่หว่า
ครับ
สองก็เพิ่มลิ้นหน้ามาอันหนึ่งปีกหลังเสริมถ่านเข้าไปอันหนึ่งสูงขึ้นมาหน่อย
ครับ
เลยนะ อี โว สามใช้มาปีหนึ่งแม่งเปลี่ยนโคตรไวเลยมิซู
ครับ
คันแรกยังผ่อนไม่หมดแม่งออกรุ่นใหม่อีกแล้ว
ออกมา อี โว สามที่ท่านเห็นหน้าตาเหมือนปากกาโฮ
อ่ะฮะ อ่ะ
มีสามรูอยู่ข้างหน้าโคตรแรงเลย
ครับ ครับ
ซูบารุก็ยังเหมือนเดิม
อ่ะฮะ
แล้วจากนั้นปั๊บซูบารุก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ จี ซีแปด
อ่ะ
แต่ Evo เปลี่ยนแล้วเป็นอี
ครับ
โว สี่
อ่ะ
อี โว สี่ อี โว เหนื่อยเว้ย
ก็เป็นคันนี้ขึ้นมานะครับหนึ่ง
โอเค
สอง สามจะเป็นเครื่องหันไปทางนู้น
อ่า
ผมเรียกว่าหันไปทางขวาเพราะผมยึดหลักยืนเข้าหน้ารถ
โอเค
มันอยู่ทางขวาแต่บางคนบอกหันซ้ายเพราะหันจากอย่างนี้
ครับ อ่า ครับ
ก็แล้วแต่คนเรียก
อ่า
ออกมามีสองตัวมีตัว จี เอส อาร์ กับตัว อาร์ เอส
ครับ
ตัว จี เอส อาร์ เนี่ยจะเป็น Air Auto พวงมาลัยโมโม่มี
ครับ
Airbag เบาะ Recaro เอส อาร์ ทู
ครับ
สีเทา
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นตัว อาร์ เอส มากับล้อกระทะเหล็กเหมือนแลนเซอร์เลย
ครับ
แอร์เป็นหมุน
อืม
แต่คอนโซลเป็นสีดำเฉยๆ
เต็ดหน้าหลังอ่า
เต้นหน้าหลังโอ้เต้นกันหลายบาทแล้วนะ
ครับผม
เต้นกันหลายบาทแล้ว
ครับ
คันนี้เปิดราคาที่
สี่เก้าแปดครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีพร้อมเก็บรายละเอียดอีกเพราะว่ากันชนหน้าไม่ใช่
แต่ว่าอันนี้มันติดรถมาตั้งแต่แรก
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราเราทำจัดทรงขึ้นมาก่อน
แล้วก็เดี๋ยวมีเก็บรายละเอียดอย่างเช่นเบาะมีขาดพวกนี้เดี๋ยวผมหาผ้าแท้อะไรมาใส่นะครับแล้วก็พวงมาลัยเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าอันไหนที่มันเข้านะครับเพราะว่าผมก็ รักรถแหละแล้วก็ทำพยายามให้มันดูดีที่สุด
ถือว่าโอเค เอาไปเนี่ยใส่ล้อสิบหกสวยเลยอ่าแต่ครั้นี้มาใส่เบรก จี ที โอ แล้วเข้าใจกันได้แต่ถ้าเอาทรงมันต้องใส่สิบหก
อ่าฮะ
สิบห้าแล้วยางหนาราคาไม่แพงแจ้งหมดแล้วโอนได้ทั่วไทยขับไปไหนก็ได้
ครับผม
นะครับสิ่งที่ท่านจะต้องเก็บท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งทุกอย่างบางทีท่านจะมาซื้อต้องใช้เวลา
อ่ะ
เพราะการตอนนี้ Evo เทปแรกเราดูกันไปในเรื่องของซีเดีย
ครับผม
ซีเดียคิ้วหลังคาที่บอกมีตัง ก็ไม่มีของ
ครับผม
ไอ้นี่มึงมีสิบล้านก็ไม่มีของนะครับกันชนหน้าไม่ใช่อันละ แปดพัน นะครับของแท้เนี่ย อี โว สาม เนี่ยเอาราคาล่าสุดจาก เอ พี Motor เนี่ย สามหมื่นแปดนะครับ
อ่า
กันชนหน้าอย่างเดียวสามหมื่นแปด
ครับผม
หางหลังต้องมี สองหมื่น กว่า
ครับ
เบาะ Recaro เอส อาร์ ทรี หรือ เอส อาร์ ทู แล้วแต่ท่านเรียก
ครับ
สีเทาตรงรุ่นตอนนี้ชั่วโมงนี้คู่ต้องมี สามหมื่น พวงมาลัยโมโม่ต้องมีหมื่นกว่าบาท หมดนี่ก็เป็นแสนแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ถ้า
ครับ
roll bar ผมว่าใส่ไว้เพราะ
อ่า
e-car มันมีข้อเสียหนึ่งคือรถมันเบา
อ่า
เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และอี
ครับ
โว เนี่ยใครขับมันต้องคะนองตีนอยู่แล้ว
ครับ
มี roll bar ช่วย save ท่านไว้หน่อยก็ดี
ครับ
นะครับ อันนี้ปลอดภัย แต่ roll bar จะใช้ประสิทธิผลได้ท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ครับผม
เพราะถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัย roll bar เนี่ยแหละจะทำให้ท่านตายง่ายกว่าไม่มี roll bar เทปนี้กูเหนื่อยมากแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังเนี่ย
อืม
มือถือยังไม่ดังติ้งเลย
โอ้ยอมใจจริงๆหน้ามอบอะไรนะถ้วยแฟนพันธุ์แท้ให้
เอาดีมาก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 เออถูกนิ้วนึกว่ามานิ้วนั้นนี่ มาเป็นแง่งคาราบาวเลย อย่างนี้ผ่อนได้ไหมครับ
อ่ะสดครับ
เงินสด
ครับผม
เพราะว่ามีไฟแนนซ์รับนะครับรถดัดแปลง
ใช่ใช่ใช่ครับ
รถดัดแปลงก็มีไฟแนนซ์รับเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ครับสี่สรรพสามิต
ครับ
จ่ายถูกต้องตามกฎหมายบันทึกลงหลังเล่ม
ครับ
และหน้าสมุดจดบันทึกหน้าสิบแปดให้ท่านครบถ้วน
อ่ะครับผม
ว่าแจ้งขับสี่
ครับ
อันนี้สำคัญนะครับถ้าท่านมาซื้อท่านดูเสร็จท่านมาซื้อ
ครับ
ขอพี่ท็อปดูเล่ม
อ่ะ
ด้านหลัง
ครับ
จะต้องเขียนว่าดัดแปลงจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อ
ค่ะ
ครับผม
รับรองโดยวิศวกรชื่อนายบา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 
อ่ะฮะ อ่ะ
ใช่
เอกสารเลขที่มาส่งกอไก่ขอไข่
ครับ ครับ
ไป
แล้วก็จะมีบินในการเสียสรรพสามิตให้ด้วย
อ่
อ่า
อ่า
า
นะครับจะได้มั่นใจว่าโอเคทั้งลงเล่มทั้งเสียแล้วนะ
ใช่
ครับผม
ชัดเจนตรงนี้ถ้าก็มีความสุขกับการขี่ อี โว ได้ขอราคาอีกที
ครับ สี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
สี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ตามข้างล่างนี้วันนี้ขออนุญาต
ครับ
ผมปิดรายการนี้
อ่ะค่ะ พี่โก้
เอาปิดรายการ
ก็รู้แล้วแต่ไม่เคยเห็นพี่โก้เป็นอย่างนี้ไง
นี่
อ้าวโอ้ทำไมอ่ะเหนื่อยเหนื่อยนิดนิดหน่อยโอ้โหพี่คุยมาทั้งวี่ทั้งวัน
มาพูดเยอะ เอาพูดเยอะ
เหลือแค่เป็นรายการกับ Top Ten Garage แค่เนี้ยถ้าเป็นรายการยากขนาดไหนอ่ะขอบคุณค่ะถ้าใครสนใจโทรมานะคะเปิด Top Ten Garage
เอาปิดรายการ เอ้ย ปิดรายการไม่ปิดรายการไม่ทำถ้วยด้วย
เอา
เออแล้วพูดรายการปิดรายการ
ทำด้วยนะ
อ่า
ต้องทำด้วยอย่างนี้เหรอ
เออแล้วพูดปิดรายการ
โอ้โห นะคะถ้าคุณสนใจรถกับ Top Ten Garage อย่าลืมนะคะเบอร์ด้านล่างโทรก่อนที่จะเข้ามาโทรมาก่อนนะคะวันนี้แอนเตอร์กับ พี่โก้ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะอ๋อทางนี้
เฮ้ยจริงๆนะ
ทำไมคะ
นมมึงใหญ่กว่าตูดแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะ
พี่คะอย่างนี้หนูต้องเอาตังค์ไปทำตูดใช่ไหม
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะมันไม่ balance แล้วนะ
อ๋อมันไม่ balance เนี่ยใช่ไหม
อืม